Dig it.
อ่ะกลับมาเข้าสู่สตูของเรานะคะ
ตัวหนาวเหน็บ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มือสั่นแข็งมากพูดเลย
อะไรแข็ง
มือสั่นแข็งด้วยมือแข็งมือสั่นด้วย
โอเค
อืมนะคะ อ่าน Facebook คอมเมนต์กันหน่อยไหมคะ
อ่ะ
เพื่อนของฉันมันแปลกสุดๆค่ะ
ไม่อ่านแล้วครับ
อ้าวไม่อ่านเหรอคะ
แล้วเขาให้เชิญแขกรับเชิญเลยนี่รอมันรอตั้งแต่กี่โมงนะสามโมงเย็นใช่ไหมสองคนเนี้ย
โอ้โหมันก็นานไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสตูยังไม่มานะคะ แต่เขาบอกว่าก่อนจะไปเจอแขกรับเชิญของเรา
ครับ
เรามีคลิปแนะนำแขกรับเชิญ
อีกแล้วเหรอ
ใช่วันนี้เป็นวันแห่งการเปิดคลิปมาก
มันคลิปยกค่ายนี่
ใช่ใช่แต่จะเป็นคลิปอะไรนั้นอ่ะไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับผม
Hello, my name is Fran Francesca.
ฉันรูปีอัสเจริคาน
เราสองคนแตกต่างจากคนอื่นในโรงเรียนเพราะ
เราทั้งสองคนสวยที่สุดในโรงเรียน
ฟังกับรูปีไม่ได้เป็นแฟนกันเหรอ
และเราสองคน
มีจุดมุ่งหมายหนึ่งเดียว นั่นก็คือการจัดตั้ง
แก๊งนางฟ้า ชมรมนางฟ้าคือชมรมที่รวบรวมผู้หญิงที่โดดเด่นที่สุด เราจะคอยถากถางพวกที่ต่ำต้อยกว่า
คนอะไรก็ไม่รู้ หน้าตาก็ฉลาด แต่จริง ๆ แล้ว so stupid อะแก ใครหน้าไหนที่กล้าจะขัดขวาง
หรือเป็นปรปักษ์กับเรา เราจะไม่เก็บมันเอาไว้
เสร็จฉันแน่ เราสองคนจะร้ายขนาดไหน
จะโหดมากเท่าไหร่
ติดตามเราได้ในมาลีเพื่อนรักพลังพิสดาร
ทุกวันเสาร์สี่ทุ่ม
ทาง GTH ON AIR
และ อี เอ็น เอ็ม ยี่สิบห้า
เว้ย
โอ้โห นี่เป็นอะไรอ่ะ
นี่จิกกันกล้องแตกแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่อ่ะยินดีต้อนรับน้องปริมมี่กับน้องยัวร์บอยจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
แม่ถามพี่กับบอยมากเลย คอพี่นี่ไม่หักว่างเหรอ เวลาผมเห็นในในเรื่องนี่แบบคอต้องกระดึกกระดึกกระดึกตลอดเวลา
เฮ้ยจริง ๆ หักนะ
จริงเหรอ
หักอยู่
เอานี่ไม่ใช่คนเหรอ
เอ้ยจริงๆคอหักอยู่นี่ดูดิ ลองจับดูได้ไม่มีคอ
ไม่เอาอะไม่กล้าจับ
นี่จะให้ผู้ชายจับตัวตลอดนะ
ก๊อฟก็รู้ดีเลย
เห็นก็บอกหนาวอยู่แล้ว
ก๊อฟก็รู้ดีตลอดเลย
เขาก็ทำงานอยู่จะให้เขาไปกงไปกอด เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ชื่ออะไรนะ ชื่อชื่อเราเนี่ย ขออีกทีหนึ่ง
ยัวบอยธวัชชัยเพชรสุขครับ
เอาดีนะแม่นะดูอยู่นะ
ยัวยัวบอยแม่ก็ชื่อยัวบอย
ยัวบอยแบบผู้ชายของของคุณ
ใช่ฉันจะเป็นเด็กผู้ชายของทุกๆคน
อ๋อ
ตอนเกิดมาไงแม่เรียกไอ้บอย
ไอ้บอยบอย
อยากไอ้บอยนี่แหละอยากไอ้บอยไอ้บอย
เป็นคนใต้ด้วยเป็นคนใต้ด้วย
เป็นคนใต้
ถามจริงเป็นอะไรกับโอปอป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรกับพี่โอปอเลย
ไม่ได้เป็นอะไรแต่
แต่ทุกคนก็ทักบอกว่าจะเหมือนพี่โอปอมากจริงๆก็ไม่อยากเหมือนพี่โอปอเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็อยากเป็นโอยัวบอยอ่ะไม่ได้เป็นโอปออ่ะแต่ว่าแต่ว่าชื่นแต่ว่าชื่นชอบพี่โอปอจริงๆแต่คือตัวจริงคือชื่นชอบพี่โอปอแล้วก็ติดตามผลงานพี่โอปอแต่ว่าเราก็อยากเป็นเรา
ค่ะ
เราไม่อยากเป็นพี่โอปอ
ค่ะอ่ะนะตกลง ไม่อยากเป็นพี่โอปอหรืออยากเป็นพี่โอปอ
ไม่อยาก
ไม่อยาก
อยากเป็นตัวเองแต่ว่าอยากเป็นยัวบอย
ใช่แต่ก็ชื่นชมพี่โอปอนะไม่ได้แบบรังเกียจที่จะไม่อยากเป็นพี่นะคือชื่นชมมากจริง
เดี๋ยวชาวเน็ตรุมจวก
ชาวเน็ตรุมจวก
ๆไม่รังเกียจพี่โอปอแล้วคือแบบ
เออ
อ่ะ
อ่ะอีกคนนึงน้อง
ปริมมี่ค่ะ
ปริมมี่
อืม
ปริมมี่นี่แปลว่าอะไร
จริงๆ ชื่อปริมค่ะ
อ๋อปริม
แต่ว่าพอเข้าโรงเรียนอินเตอร์แล้วเหมือนเพื่อนพริมชื่อแบบเจมี่พริซซี่อะไร
เห็นไหมเหมือนกัน
แม่เลยเติมแบบอีเข้าไป
อ๋อเป็นปริมมี่
เหมือนกัน
จริงๆ คนในกองก็เรียกว่าปริมเฉย
อ๋อ
ที่ศิลปากรก็เหมือน
ยี่บ้างอ่ะ
ยัวบอยยี่
บอยยี่
ตอนแรกตอนแรกเป็นโยบอยสี
อ๋อ
เพราะเขาเรียกบอยสีบ้างโยบอยก็เติมเป็นโยบอยสีไปเลย
อ๋อ
แล้วก็เยอะไปเนาะ
คนเรา
ซึ่งในในในเรื่องซีรีส์เรื่องมาลีรับบทเป็นอะไรเป็นบ้างครับ
ๆ เป็นฟรังค่ะ
เป็นฟรัง
ชื่อเต็มสิว่าภาษาตั้งชื่อ
ฟรังเชสกาค่ะ
ฟรังเชสกา
ว่าอะไรชื่อแต่ละคนเนี่ย
เนี่ย
ไอ้ไอ้อ้วนเนี่ย
โปรดิวเซอร์นี่ไงพี่มุกนี่ไง
ฟรังเชสกาแล้วนี่แหละครับ
รูปีอัสเจริคอน
รูปีอัสเจรีค่ะนี่ไม่ต้องบอกเลยนะมาจากไหนรู้ทันทีเลยเนาะ
รู้ทันทีเลย
ว่ามาจากไหนเนาะก็เอออยู่ข้างทางอยู่ตอนไหนใช่ไหม
คนจีนเนาะ
คนจีน
จีน
ฮะอ่านเหรอ
อ่ะ ไม่ใช่ ให้เล่า character ของ
อ่ะโอเค
ทั้งคู่หน่อย ถึงแม้เราจะเห็นจากคลิปแล้วเราก็พอจะรู้แล้ว character สองคนนี้เป็นยังไง
อืม
ปริมมี่ก่อน
character ของฟรังก็จะเป็น
ครับ
character ที่เอาแต่ใจตัวเองอะค่ะคิดว่าตัวเองสวยที่สุดแล้วก็เด่นที่สุดคือ
อืม ม
ถ้าไม่มีใครแบบที่เราคิดว่าดีเอาจริงๆ คือเราดีที่สุด
อ๋อ
เราสองคนมีแค่เราสองคน
ซึ่งตัวจริงก็เป็นอย่างนั้น เออเราเล่นเราเล่น
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ปฏิเสธเลยนะอันนี้ก็อะไร
ในใจเกี่ยว
เออ
โอเคโอเคอ่ะ
แล้วรูปีล่ะครับ character
รูปี
ก็คือเล่นเป็นคนที่สวยที่สุดในโรงเรียน
เออ
เหมือนกัน
พยายาม
เดียวกันเหรอคนเดียวกัน
เป็น
สวยที่สุดจริงๆในโรงเรียน
คนเดียวกันนะคะ
สวยที่สุด
อ๋อ
สวยปากร้าย
ครับ
ชอบวางแผน
อืม
ชอบเอาชนะ
อืม
คือเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้เลย
ร้ายมากเป็นแบบ
ชอบดิ้นไปดิ้นมาด้วย
เป็นแบบฝั่งแง่ลบของเรื่องเลยอ่ะ
อ๋อ คือถ้าสมมติถ้าไปเดินตลาดเนี่ย
ด้านมืดอะ
จะโดนทุนทุเรียนก็สองคนนี้
ใช่เขาก็แกะให้กินเลยทุเรียนอ่ะ
อ๋อ โอเคโอ้ดีเนอะดี
ฉีกทุเรียนให้กินเลย
นี่ที่พูดมานี่ตรงกับตัวจริงมากเลยนะยกเว้นสวยอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่จริง นี่คือ keep character รูปีอยู่นะ จริงๆแล้วแบบเป็นคนเรียบร้อยมากจริง ๆ แม่ดูอยู่
อ๋อ
แม่ดูอยู่
อ่ะโอเค ไปไปมามาเนี่ยมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ได้ยังไง
ครับ
เออ
เออว่ะมาเล่นได้ไงวะ
พริมเป็นแขกรับเชิญในรายการ Green Possible อะค่ะ
อ่า
แล้วก็เจอพี่โอที่นั่น
อ๋อโอ้ยพุ่มกับนู่น ก็เลยชวนมา cast แล้วก็ได้เล่น
ตอนแรกพริมไม่ยอมเลยค่ะ
ทำไมอะครับ
พูดภาษาไทยไม่ชัดอะค่ะ
อ๋อ
แล้วพริมกลัวแบบไปแล้วพูดไม่รู้เรื่องอะ
อ๋อเอ้ยแต่ก็ไม่รู้สึกนะ เราฟังเราก็
อันนี้โดนแบบพี่เมย์
อ๋อคือโดนเวิร์กช็อปโดนอะไรมาแล้ว
แบบปริม
ต้องเป็นครูสอนภาษาไทยให้
อ๋อ
ต้องคอยเป็นครูสอนภาษาไทยให้น้อง
เอาเหรอแต่แรกพูดไม่ชัดเลยเหรอ พูดขนาด
คือพูดชัดอะค่ะแต่พริมเป็นคนที่พูดเร็วมากแล้วคำมันแบบ
อืม
อ๋อลิ้นมันพัน
รวบ
ว่า
ใช่
อย่าง กล้าดียังไงมาทำให้ชมรมของเราต้องแปดเปื่อน แปดเปื่อนหลายเทคมากแปดเปื่อนแปดเปื้อนแปดเปื้อนไม่ไม่ได้คำว่าเปื้อนไม่ได้เลย
แผดเปื่อน เออ อ๋อเพราะว่าอยู่
ต้องแบบ
เออ
อินเตอร์ไม่ค่อยได้พูดไทยอ่ะเนาะอืม
สอน ใช่
แต่เห็นเขาบอกพี่โอบอยเนี่ยจะเป็นคนสอน
อ่ะ
acting ของตัวฟรังเนี่ย
อ๋อ inner ใช่ไหมอ๋อ
ให้ปริมก่อนใช่จริงหรือเปล่า
ไม่จริงน้องน้องเขาเก่ง
อ้าว ก็บางซีนไง
เล่นมุกสักหน่อยวะ
โอเคขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยนะเรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่เล่นแล้ว
เรียบร้อย
keep character อยู่
อ๋อโอเค
อ่า
จริงเป็นคนแบบก็ปกติก็ทำอาชีพแบบเป็น acting ไงอย่างเงี้ยอะไรพวกเนี้ย acting
acting coach
อ๋อเอาที่เรียนจบเรียนจบแล้วนึกว่ายังเรียนอยู่นะเนี่ยดูหน้าตา
coach ไม่ เรียนจบแล้ว
อืม
ไม่ตอแหลนะเมื่อกี้ที่ที่บอกว่าเป็น
ที่เรียนอยู่นี่คือ
acting coach อย่าเชื่อนะ
เอาเหรอ
นี่เชื่อใช่ไหมเป็นทำ co-producer เบื้องหลังละครอะไรเงี้ยก็ที่เข้ามาทำเบื้องหลังก็เพราะว่าอยากมาทำเบื้องหน้านี่แหละ
ครับผม อ๋อ อ๋ออยากเป็นดารา
อ๋อ
อยากเป็นดาราก็เลยเข้ามาในวงการบันเทิง
ที่ตะกี้พี่ก๊อฟบอกว่าเรียนอยู่นี่คือเรียนอยู่เพราะว่าเขาที่นี่อยากเรียนเหรอครับ
อะไรนะครับ
ที่ที่เรียนอยู่นี่คือเพราะอยากเรียนเหรอครับ
เปล่า
ทำไมอะครับ
โง่ไม่ได้เรียน
นี่นี่แหละ
เนี่ย ในกองอ่ะมัน มันชอบถามมุกเนี้ยตลอดแล้วก็แบบไม่ค่อยได้ตอบเลยอ่ะแล้วก็มันแป๊กตลอดเลยอ่ะ
เออ ไม่แต่ก็ทำได้ดีนะเออก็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 ส่งรับส่งกันได้ดี
แป๊กตลอดเลยอ่ะ
โอเคโอเค
เออเออ
ถามจนได้อ่ะ
เอาแล้วแล้วมาเรื่องนี้ได้ไงล่ะสรุป
มาเล่นเรื่องนี้ได้ไง
เออ
อืม
นี่ไง คือหน้าตาดีมากความสามารถดีมากก็เลยมี
อืม
อ่า
คนทักทัก Facebook มา
อ่า
อื ม
น้องยัวร์บอยพี่อยากชวนมา cast ซีรีส์จีทีเอชเรื่องนี้
น้องโยบอยรับงานผ่านอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า
อะไรเงี้ยพอพอเราดูชื่อใครวะ
ครับ
มีเอ่อ เอ็ม อาร์ มุกมุกมุกเกอร์เนี่ยใคร
อ่า
อ่า
กันอ๋อพี่มุกนี่ไงเนี่ย
อ๋อพี่มุกโปรดิวเซอร์อ่า
คนที่ทำรายการใช่เป็นรุ่นพี่
อ่า
ครีเอทีฟอืม
เป็นรุ่นพี่ในคณะเขาก็เลยแบบเขาก็น่าจะสนใจเราแล้วก็ทักมา
อ๋อ ครับ
พูดดีๆนะไม่งั้นบทเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
เออ
final แล้วใช้คำว่า final แล้ว
เฮ้ยเผื่อซีซั่นสองไง
เออ
อ๋อ
เออ
พี่มุกคือแบบขอบคุณพี่มุกมากจริงๆที่แบบให้โอกาสยัวร์บอยในการเล่นซีรีส์ครั้งนี้
อืม คืออยากให้รายการ จับกลับไปที่หน้ามุกมั่งเอากล้องกล้องถ่ายไปเห็นหน้ามุกไหมทันไหมถึงไหมซูมไปเห็นหน้ามุกไหม
อืมอืม
ไม่เห็นเนาะ
อืม
อืม
แล้วเป็นไงบ้างแล้วเป็นไงบ้างพอมาเล่นแล้วครั้ง
ไงต่อ
ค่ะ
แรกของเราทั้งคู่เลยเป็นไงบ้างครับ
สนุกดีอะค่ะ
สนุกมาก
อืม
บทมันตลกดีเล่นเองแล้วก็ขำเอง
ใช่ดีใจเหมือนกันที่ได้เล่นบทนี้เพราะว่ามันห่างไกลจากตัวเอง
อืม
อืม
มากๆจริงๆ
อันนี้เหมือนเห็นด้วยเลย
เปล่า
เสียงเนี่ย
แล้ว
จริง
ที่คือที่ผ่านมาเนี่ยมีซีนไหนชอบเป็นพิเศษบ้างไหมของแต่ละคนเนี่ย
เออ
ซีนที่ชอบเป็นพิเศษเหรอ
อืมฮึ
ซีนที่ต้องแบบเข้าจริงๆตอบแบบดาราสวยๆคือชอบทุกซีนเลย
เออ
จริงๆชอบทุกซีนจริงๆนะ
จริงๆก็คือ
เออ
ชอบทุกซีนจริงๆนะ
จริงๆเลยนะชอบทุกซีนจริงๆเลยก็จะเป็นตัวละครที่แบบว่า
ครับ
เข้าไปกลั่นแกล้งคน
แกล้งคน
อื
อื่น
โดนเอง
ม
สุดท้ายตัวเองโดนเองหมดเลยเป็นความคิดแบบ
อืมเพราะ
อืม
โง่ๆอ่ะแบบคิดแผนหุ้ยฉันเก่งฉันสวยฉันคิดแผนได้ดีมากสรุปทุกอย่างหันกลับมาหาตัวเองหมดเลย
เออ ครับ
อ๋
อื
รู้สึกว่า
อ
ม
ตัวเองเป็นสีเหมือนสีสันในซีนนั้นอย่าง
นี่ไง ใช่
อืม
นี้ใช่
ใช่ทำดีได้
อืมอืม
ไหม
ดีทำชั่วได้ชั่ว
เหนื่อยไหมตอนเล่นอะเพราะเราเห็นโหน่าใช้พลังเยอะมากกว่าจะพูดกว่าจะเออ
ใช้ตาเยอะ
ใช้ตาเยอะ
ใช้จิกจน
แล้ว
คอนแทคจะหลุดออกมา
ใช่
ผมถึงเป็นห่วงเรื่องคอไง
มันติดนะ เล่นเรื่องนี้แล้วแบบอยู่อยู่เฉยๆอยู่ที่คอนโดเฉยๆอยู่อยู่ดีก็แบบ อยู่ดีแบบ
<laughs>
จริงๆบางครั้งพิม
แต่งหน้า
เออ
ใช่ระหว่างแต่งหน้า พี่เขาก็แต่งหน้าให้อยู่ใช่ไหมเราก็แบบทบทวนบทอยู่ในใจอยู่ดีเราก็อยู่แบบ
อินขึ้นมา
พี่เขาแบบ โกรธอะไรพี่หรือเปล่ายัวร์บอยโกรธเป็นอะไรหรือเปล่าอ๋อพอดีทบทวนบทอยู่แล้วหน้ามันก็ออกมา
ของขึ้นอยู่
บางครั้งพิมก็จะแบบ
เออ
แล้วก็แบบสะบัดผมบ้างแต่คือไม่ได้ตั้งใจนะ
ใช่ใช่อยู่ดีมันติดมันติดจริง
เออแล้วเพื่อนไม่เหวอเหรอเพื่อนงง
เพื่อนเขา
ยังไง
ขำอะ
ๆเพื่อนชินแล้ว
อืม
เพื่อนชิน
แล้วตอน episode แรกออกไปนี่เป็นไงบ้าง feedback ที่กลับมาหาเรา
โอ้โหพี่
นึกว่าคนจะเกลียดนะคะจริง
ใช่นึกว่าคนจะเกลียดแล้วคือแบบในอินสตาแกรมอะนะ
ครับ
ยอด follow คือตอนแรกมีอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อยอ่ะ
อืม
พอซีรีส์ on ปุ๊บ
เหลือร้อยกว่า
unfollow หมดเลย unfollow หมดเลยคือแบบ เฮ้ย ชอบชอบมากขนาดนั้นเลยเหรอ ชอบแบบ
อ๋อ
แบบตกใจกดผิด unfollow หมดเลยอะไรเงี้ย
แล้วเขาก็มาฝากร้องฝากร้านกันเต็มไปหมด
ผมเห็นมีคอมเมนต์นึงบอกว่าควรจะปิดอินสตาแกรมไปนะอะไรอย่างเงี้ย จริง
อันนี้ยังไม่รู้เลยก่อนจริงๆเหรอจริงๆเหรอก็คือก็มีน้องรุ่นน้องแบบ ไม่ใช่รุ่นน้องสิรุ่นเพื่อนรุ่นเดียวเดียวกันก็แบบเด็กเอ่อรุ่นมัธยมรุ่นใสๆรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยก็จะเข้ามาทักเข้ามาทายแบบใน Facebook คือแบบจะเด้งมาตลอดเวลาเลยชอบมากเล่นในตอแหลเหมือนตัวจริงมาก อะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้ามาทักก็ add มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ก็แบบเออขอบคุณมากเลย
แล้วปริมล่ะแล้วเป็นไงบ้างปริมไงบ้าง พอเล่นผ่านตอนแรกไป
ๆก็มีคน แบบทักเข้ามาเรื่อยๆใช่ฟรังใช่ไหมคะใช่คนที่เล่นเป็นฟรังใช่ไหม
อืม
เออลูปี
แล้วปีก็แบบเล่าให้ฟังว่าบนพันทิปอย่างเงี้ย
ใช่
เออเป็นไงบ้าง
ก็มีคนแบบทักมาแบบเฮ้ยคนนี้ใครอะไรอย่างเงี้ย
ชอบสำเนียงของฟรังมาก ชอบสำเนียงภาษาอังกฤษของฟรังมาก ชอบ
นึกว่าจะมีคนเกลียด
อ๋อซึ่งแน่นอนเดี๋ยวตอนต่อต่อไปมันจะแซบขึ้นแซบขึ้นเรื่อยๆถูกไหม
เรื่อยๆเลย
จริงๆแล้ว
แล้วตอนต่อไปเนี่ยผมจะไม่ได้ออก
หมดเวลาแล้วให้น้องฝากเพลงเฮ้ย คือมาร้องแต่ตีสี่หมดเวลาแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเรื่อยๆซีรีส์เรื่อยๆเดี๋ยวชวนมาเรื่อยๆ
มา ได้ได้
อ่ะอ่ะอ่ะให้ทิ้งท้าย
อ่ะฝากหน่อย
กันหน่อย
เชิญเลยครับ
สองวันเสาร์นี้แล้ว
อ้าวมี อี พี สองแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวเฮ้ย เล่น
ก็ฝากซีรีส์เรื่องมาลีเพื่อนรักพลังพิสดารด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือพรุ่งนี้เป็น อี พี สอง แล้ว มาช่วยกำลังใจให้ฟรังกับลูปีในการคิดแผนกลั่นแกล้งหรือว่ารับมือกับมาลีและเมษา
ครับ
กันนะ แล้วก็ฝากซีรีส์ทั้งเรื่องเลยฝากตัวละครทุกตัวเลย
ครับผม
ถ่าย
อ่ะปริม
ตั้งใจมาก
ใช่
เรื่องนี้
คือพรุ่งนี้
เป็นซีรีส์ที่แบบไม่เหมือนคนอื่นเลย เพราะว่า
ใช่
มันเป็นซีรีส์แบบ romantic comedy ที่ไม่ใช่ซีรีส์ที่แค่ตลกแบบ
อืม
ตลกอะมันเหมือนดูการ์ตูนอะ
อืม
ค่ะ
อ่า
ดูการ์ตูน
พรุ่งนี้ก็ตอน สอง แล้ว
อ่า
ตอนนี้ยังถ่ายตอน สอง อยู่เลย
ถูกต้อง
แล้ว
อ่ะส่วน Facebook Comment นะคะสัปดาห์นี้นะคะ
ครับ
ขอนี่นะคะ เสื้อเพดานนะคะ ให้กับรูปนี้นะคะ
ครับ
รูปนี้นะคะ
อืม
ราคาแล้วก็ ร่มนะคะให้กับคอมเมนต์นี้นะคะคอมเมนต์ที่รวมกระเทยของ GANG MENT นะคะ
อ่า
และเราก็ปิดท้ายที่รักนี้ต้องซันโบนะคะ เป็นคลิปซีรีส์นะคะน่ารักน่ารักเป็นเรื่องราวเป็นไงต้องไปติดตามดู
ครับผม
นะคะ
อ่ะ
เอาเป็นว่า
ลากันไปก่อน
สำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องปริมมี่แล้วก็น้องยัวร์บอยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
บ๊ายบาย
Dig it.